สลามและสวัสดีไปยังครูอุสตาซทุกท่านนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ระบบลงเกรดนะครับ ก็ให้เรา เข้าไปลงทะเบียนในฟอร์มนี้ก่อนนะครับ ที่ส่งให้ในกลุ่มไลน์มัธยมนะครับ ฟอร์มตัวนี้นะครับก็ให้เรากรอกชื่อนะครับ ก็จะมีอีเมลที่เราต้องกรอก แล้วก็ชื่อผู้สอน แล้วก็ชื่อผู้ใช้ตรงนี้ต้องจำนะครับ ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านตรงนี้ แล้วก็รับทราบแล้วก็ส่งนะครับ พอส่งแล้วก็คือ แอดมินก็จะทำการอนุมัตินะครับ เพื่อให้สามารถเข้าสู่ระบบได้นะครับ การที่เราจะลง คะแนนได้ง่ายนะครับ ผมแนะนำให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็ถ้าเป็นของ โทรศัพท์ Android ก็ให้เข้าไปที่ Play Store แต่ถ้าเป็นของ iPhone นะครับ iOS นะครับ ก็ให้เข้าไปที่ App Store นะครับ แล้วก็พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับว่า Sheet นะครับ มันก็จะขึ้นชื่อว่าเป็น Google Sheet แบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดติดตั้งนะครับให้เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับก็ ให้เราเข้าไปที่แอป ไอ ดับเบิลยู เอฟ เอส Plus ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าพอเข้ามาปุ๊บหน้าแรกจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่เมนู Staff ด้านล่างสุดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เรา คลิกลงคะแนนและเกรดตรงนี้เลย มันก็จะเข้ามาสู่ ลงชื่อเข้าใช้ระบบนะครับ เราก็จะใส่รหัสผ่าน อันนี้คือผมใส่รหัสผ่านของผมไว้แล้วนะครับ ก็จะใส่รหัสผ่านไว้นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะเข้าสู่ระบบแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเราเป็นครูสอนสามัญเราก็เลือกลงคะแนนสามัญนะครับ แต่ถ้าเราเป็นครูสอนศาสนาก็เลือกลงคะแนนศาสนานะครับ พอเราลงอะไรเสร็จเนี่ยเราอยากจะเช็คข้อมูลเราก็เช็คข้อมูลตรงที่เมนูเช็คข้อมูลสามัญเช็คข้อมูลศาสนาได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทดลองการลงชื่ออ่าลงคะแนนของสามัญดูนะครับ ก็คลิกไปที่ลงคะแนนสามัญหนึ่งครั้งปุ๊บ มันก็จะบอกว่าให้เราเลือกบัญชีนะครับ เลือกบัญชีที่เราจะใช้ในการเปิด อ่าสมมุติผมจะเลือกบัญชีชากิรมูเตียรา เราก็แตะที่ชากิรมูเตียราหนึ่งครั้งแล้วก็กดตกลงนะครับ สักพักหนึ่งมันก็จะมาเปิด นะครับ เปิด ตัวโฟลเดอร์นะครับ ลงเกรดออนไลน์สามัญให้ หลังจากนั้นเราก็ไปดูเลยนะครับว่าชั้นไหนอ่าแต่ก็ขอบอกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ในชีตเนี่ยมหนึ่งถึงมสามเนี่ยก็คือจะรวมหมดเลยทุกห้องไว้ในนั้นนะครับโดยการสังเกตของเราสังเกตง่ายๆนะครับก็คือตัวขั้นสีแดงตรงนี้นะครับ ก็ มันจะหมายความว่าสิ้นสุดห้องทับหนึ่งก็จะเข้าห้องทับสองนะครับก็จะเป็นรายชื่อของ อนักเรียนชั้นมหนึ่งทับสองนะครับแต่ว่าด้านบนเนี่ยก็จะเป็นมหนึ่งทับหนึ่งปกติอ่ะ โอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสังเกตดูนะครับส่วนหัวตรงนี้นะครับมันจะขึ้นว่ารหัสวิชาแล้วก็ดูได้อย่างเดียวด้านล่างตรงนี้นะครับก็คือทุกคน ไม่สามารถอาจารย์ทุกคนครูทุกคนไม่สามารถที่จะไปแก้ไขตรงข้อมูลส่วนหัวที่เป็นรายวิชาและก็รายชื่อตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งที่ส่วนที่ต้องแก้ไขก็คือให้ไปดูว่าตัวเองสอนวิชาอะไร สมมุติสอนวิชาภาษาไทยนะครับ เด็กชายตอฟิกอ่ะก็คือเราก็เอานิ้วไปจิ้มตรงช่อง ชื่อให้ตรงกับรายวิชาของเรานะครับสังเกตด้านบนตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้ก็คือเป็นวิชานะครับส่วนข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นชื่ออ่ะอันนี้ก็คือเด็กชายตอฟิกวิชาภาษาไทยนะครับได้คะแนนแปดสิบคะแนนเดี๋ยวผมจะลองใส่คะแนนให้ดูเลยนะครับแปดสิบคะแนนเราก็ติ๊กถูกนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ด้านล่างต่อนะครับก็จะเป็นเกรด ก็ใส่เข้าไปนะครับเกรดสี่ อ่าวิชาภาษาไทยก็คือเราสอนภาษาไทยเราก็ใส่ภาษาไทยรวดไปเลยแต่เราก็ดูเราต้องดูว่าชื่อเนี่ย ชื่อตรงกันไหมนะครับอ่าเช่นอาดาวียะได้อ่าเก้าสิบเก้าคะแนนอ่าได้เกรดสี่ไปวิชาภาษาไทยก็ เราก็ใส่จนครบเลยนะครับ พอใส่ครบทั้งมหนึ่งทับหนึ่งมหนึ่งทับสองเสร็จก็กดถูกตรงนี้อ่าข้อมูลมันก็จะบันทึกให้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดออกตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าข้อมูลก็จะถูกอัปเดตนะครับ อ่าก็คือจะขึ้นคะแนนว่าได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ โอเคอันนี้แบบง่ายเลยนะครับผม ผมเชื่อว่าครูและก็อุสตาซทุกท่านก็ สะดวกนะครับ ส่วนครูคนอื่นๆก็สามารถที่จะมาใส่คะแนนพร้อมกันได้หมดเลยก็คือไม่ชนไม่มีการที่ว่าระบบจะล่มไม่มีนะครับ พอเราใส่คะแนนวิชาต่างๆของห้องต่างๆที่เราสอนครบหมดแล้วก็ถือว่า เป็นอันว่าเสร็จนะครับเราก็ไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับต่อครูสตาร์ททุกท่านนะครับในการ ลงคะแนนสอบอ่าส่วนวิธีการ อ่าการตรวจสอบตรวจสอบคะแนนนะครับอ่าเราก็กลับมาหน้าเดิมเลยของเรานะครับเราก็เช็คที่เช็คข้อมูลนะครับ อ่ามันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับของเราเมื่อกี้เราลงเกรดห้อง อ่า เราลบคะแนนไปหรือเปล่า อ่า สมมุติของตอฟีกนะครับ เดี๋ยว ใส่คะแนนไว้ก่อนเนาะ ทดสอบก่อน สี่คะแนนปุ๊บ ก็เสร็จนะครับ เรามาที่ เมนูเช็คข้อมูลนะครับ เราก็เลือกเมื่อกี้เราลงเกรดของห้องสามัญนะครับ ห้องมหนึ่ง เราก็คลิกปุ๊บ มันก็จะเข้ามาหน้านี้เลยนะครับผม รอสักครู่หนึ่งแล้วก็เราก็พิมพ์รหัสนัก นักเรียนนะครับ สมมุติเตาฟิกนะครับ รหัสเตาฟิกนะครับ อ่า มันก็จะขึ้น ค้นหาปุ๊บ มันก็จะขึ้นข้อมูลเลย อ่า เห็นไหมครับว่าตอนนี้คะแนนนักเรียนขึ้นแล้วนะครับ แปดสิบ คะแนนได้เกรดสี่ อ่า ถ้าหากว่านักเรียนใช้คอมพิวเตอร์ นักเรียนก็สามารถที่จะคลิกพิมพ์แล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย อ่า ถ้าหากว่าใช้มือถือมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ว่าเราจะบันทึกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไหม อ่า มันก็สามารถที่จะพิมพ์ได้นะครับ สามารถที่จะบันทึกได้เหมือนกันนะครับ ในมือถือ อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ อ่า การลงคะแนนและก็การเช็คข้อมูลคะแนน อันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อครูทุกคน ครูประจำชั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่ง กรอกข้อมูล อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็แค่เอาค่าข้อมูลตรงนี้ไปลงนะครับ ใน Regis ได้เลย สำหรับวันนี้ก็สลามและสวัสดีขอให้คุณครูทุกคนที่พบปัญหาอะไรก็สามารถที่จะทักมาสอบถามได้นะครับ สลามและสวัสดีครับผม